ตู้พายเนาะยันประตูพายว่า เที่ยวนี่คือเฮ็ดแนวนี้เนาะอยู่ว่าเนาะคือมาตัดบทเฮาตลอดเราก็จะคิดไปแนวนี้เนาะ
เออจังว่า โอ้ธรรมดาแหละเนาะ
ตัวมีก็ว่าตัวเมก็บ่แม่นว่าจะตั้งใจไปตัดหลังเจ้าดอกเพราะว่าตัวมีก็จะมาเล่นนำเจ้า
เออ
เห็นเจ้าว่าม่วนละเลิงไปตาไปเล่นนำ
เจ้า
เออ
บ่แม่นว่าสิมาแล้วสิยะญาติว่าผู้ชาวตู้พายมันบ่แม่นใดมันอยู่กับเรื่องนี้มันอยู่กับเจ้าเองเด้อ
เออ คันเว้าเล่า เจ้า
เนาะ
อืม
เจ้าแม่น
คันว่าเจ้าเอ้ยว่าข้อยบ่มักแล้วตู้พาย ข้อยสิเอาผู้นี้ก็ก็ก็เจ้าเว้าเอา
โยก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 
เจ้าก็เว้าแล้วแหละ
อืมมันอยู่นำเจ้าเว้าได้นี่แหละ
เออ
บ่แม่นว่าตู้มีจะไปตัดสินใจเอง
เราอ่อนแอโพด ตู้พายน่ะ
นะออนแอร์พูด
เราบ่ได้ดอกเราแก่แล้วอีตนเรา
บ่ได้วิบ่ได้เวียกหั้นนะ
แล้วเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
บ่ว่าดอกเราก็สายาแปดดอกกูจะว่าธรรมดานะ
เออ
เมียและขนาดเราได้เมียน้อยอยู่ยังมีผู้สาวเฒ่าไปใหม่
โอ้ เจ้าเห็นแล้วเมียเราน้อยใหญ่ซำใด
น้อยกว่าเจ้าอีก
น้อยกว่าเจ้าอีกสิบห้าปี
เออ
เมียเราฮะ
เมียจนบ่ไหว
สู้บ่ได้
เมียเออ
สู้เราบ่ได้
เมียยังสู้บ่ไหวขนาดเจ้านี่สิบ่ไหวอีก
เมียยังปะนะ เขาอยากหันเขาอยากหันเจ้าหัน
เจ้ายังไปอ่านตามเราเนาะ
เขายันเจ้าหันกองดองกว่าลาวหัน
ว้าปึงปังขึ้นแล้วบ่ยอมแล้ว
<laughs>
โอ้
สาวจันทีนี่ตลกเด้อเจ้านี่
ข่อยมันแข็งแรงอยู่แล้ว เราบอก
อะไรตูมีตู้
ฮะ
กำลังผู้สาวมักในคุยได้
โคยก็ลดไปไหม
เออเจ้าน้อยผู้สาวไปเห็นผู้ใหม่เขามักผู้ใหม่บาดนี้เ
เออ
ผู้หญิงในไปใหม่ไปนามัก
จ้าหิเจ้าแล้วได้
จักแลยันเราเห็นใหม่มักมักหน้าหนา
นา
เออย้อนวัดสั้นนั่นแหละ
เฮาก็ว่า เจ้าของก็จังว่าสมกล้าสมเกิ่งอยู่เย็นว่า
เออ งั้นเจ้าต้องจีบเอาโลดมือนี้ฮะ
เจ้าเล่าเอาคักบ่หรือว่าจริงจังคักแน่บ่
อืม
ลางเทื่อคือเราเว้าแล้วผู้บ่าวมากับผู้บ่าวเอาเงินให้อยู่
อืม
จะคือกันกับว่าเงินจำคำตั้งหั้นนะ
อืม
มันก็เสียใจ
เอาให้ก็บ่หลายข่อยส่งคืนก็ได้
ส่งคืนก็ได้แม่นบ่
อืม
เพราะหยังยังจะทวงคืนเรานะเพราะหยัง
จาก ไปไปส่งมันก็บ่เป็นความ
ข่อยข่อยสนใจกับผู้นี้ข้อยก็ส่งเงิน
เพราะเพราะ เออ
แบบว่า
คืน
เพราะผู้นี้เนาะ
อืม
เอาแล้ว
แบบมันก็เป็นความบ่งามเนาะเอาแล้วเอาแล้วว่าไปส่งเนาะ
แม่น อ่านเราบ่คิดแบบนี้ เจ้าบ่คิดแบบนึงบาดนี้
เออมันก็เลยตำแนวคิดของเราล่ะ
อืม
อืมอืม
ให้เอามาคิดลงมาคักๆโลด
โดยโดยแม่นแหละ
ต้องเจ้าต้องเข้าใจความคิดของเราแน่
เออ เอ อแนวนั้นแหละคนเฮา
อืม
เนาะ เอาแล้วไปส่งคืนมันก็เป็นความบ่เอาบ่นั่นเนาะ
แม่น
คือกันกับเปรียบซื้อของเฮามากินแล้วมันบ่แซ่บเฮาส่งคืนมัน
แบตหมดเลย สำรอง
ไผ
เขา
จังให้แต่
สิหับเอาเนาะไผสิหับคืนเนาะถูก
เขาก็สิรับบ่ หั้นนะ
อืม
ให้เจ้าคิดว่ามันคักๆ
ลองนี่แหละนำ เจิดนี่แหละ
คันว่ามันเลิกมันลากันเออเฮาจั่งเว้ากันเคลียร์กันบ่มีปัญหาข้อย
คุยกันโลดเด้อคุยกันโลดเด้อ เออ
ท่านเจ้าแพงข่อยคักแน่คันเจ้าสิกลับบ้านนะ เจ้าเจ้าสิจ่ายข่อยบ่ เจ้าบัดนี้บัดเจ้ามาอีกบัดนี้นะเจ้าลงข่อยได้ข่อยงามขึ้น
อะไร เออมันงามแฮงดีแล้ว
พยายามมันขี้ลายเนาะ
อืม
มันงามก็ดีพยายามมันขี้ลาย
คันว่ามันงามโอ้ยข้อยแฮง
เฮ้ย
ชมเชย
มีมาแบบไหน มา
อืม
บ่อยากเบิดแต่ตัวนั้น
เอามาดู
นี่
ของไผนะ
ของบ่เจอ
เด้ดึงไว้หันก็ฮอดเลยสายเจ้ายังให้เออ สายยาวเติบเด้
บ่มันสิเข้าจะบ่แบบนี้คือยามันบ่เข้าฮะ ไทซีมันยากของข่อย
เออ
มันว่า
ว่า
ค่าดองเท่าไร ค่าดองเท่าไร
อ่า ยากแล้วก็เจ้า
<laughs>
มันเป็นยาก บ่ไป อ่ะจังหน่อยก่อน
เป็นน้ำปลามันแล้ว
อ่ะสิบห้านาที ฮึ
ค่าดองเท่าไร
ใช่จังที่ เจ้ามีบ่สายสัตว์แบตปอนนั่นนี่ แบตหมดเมื่อ
ใส่สักแบด อืมมันสิถึงบ่เลย
สายไฟ บ่ถึงบ่
อืม
ก็มาเสียบเอาอยู่พี่อยู่เทิงถอดจากพุ่นมาเสียบอยู่
บ่ถึงเหรอ
บ่
บ่ถึงแล้ว
พี่เทิงอันนั้นจาก
จะไม่ปักนั่นนี่
มีมันหายามาบ่ถึง
บ่ถอดเอาปักตอนไปถอดเสียบนั่นนี่
บ่ถึง
จะไปหาดู แบตหมด
ท่านว่า อ่าหามเตียงไปอ่ะ
บ่มันเชียงโตไปบ่ได้
เลยถึง ฮะ
บ่ได้บ่ได้เลยยาบ่ได้เลยยา
เนาะ มันมันบ่ได้แดดบ่ใช่ทางนั้นนะ
บ่ได้เลย นี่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 มันสากตัวนี้นะบ่ได้บ่
อืม
ฮะ บ่ได้ติ
อืมมันยาก
เบิดเบ็ดแล้วบ่
ลองตัวนี้ด้วยตัวนี้จะเบิดละ
เสียบเลยเด้เมื่อกี้นี่ทำบ่เข้าอยู่ แต่เก่าตะนี้มือ อืมอืมเจอ
เข้าบ่ บ่ได้ดอกเด้อ
ใช้ก้อนแบตหาเลย เต็มเลย
บ่ได้มาไปจะไปถีบ
นี่มันโยนเต็มเลย
อ่าเข้าเรื่องจากฉากจากใดจังหน่อยก็โอเคนะเข้าแล้วนะเข้าเลยเข้าเลย
ไป อืมเขาอย่าง
เออเอาจากฉากจากใด
ตัวนี้มันก็บ่นี่เด้เอาตัวใหญ่นะบ่ได้บ่เอาแบบตัวนี้มันไปเสียบตัว
เอา อันนั้นมันจะถึกของอันนี้มันถึกยากว่าไปถูก
ไปเสียบใส่ตัวนั้นหันได้ตัวนี้หันได้ บ่มีบ่ตัวนี้
บ่
ข้างนี้ใหญ่เด้ครับ
มันคือการหมดอืม
เออคือกันเบิดเนาะ น้อยสำคัญเบิดทางนั้น
อืม
ก็เรียกว่าทางนี้ใหญ่ทางนี้น้อยหันนะ
อืมมันทำการหมด ทำการไม่หล่นเลย
อ้ายใส่เสื้อสีทะเลมาม่วน ปึง
ใช่
ม่วนบ่
ปัง
ฮะ ม่วนบ่ ไผไผก็
<laughs>
ม่วนเราอ่ะ
เออม่วนแล้วว่ะ
ม่วนได้น่ะ
และและคนใช้เสื้อยีนมานะบ่ม่วนบ่
เออ
บ่
ฮะ
คนใส่เสื้อยีนด้วยฮะ
ก็ก็บ่ปานใดแหล้วเนาะบ่คืออัน <laughs> คือเราเว้าหั้นแหละ
เป็นอะไรผู้ใส่เสื้อยีนนี่ด้วยฮะ
เราก็ยังเว้าแจ้งโลด
เสื้อเสื้อยีนก็ม่วน
ว่าผู้นั้นคะแนนหล่อแน่
ม่วนคนละแบบเนาะ
ม่วน
<laughs>
เท่เราก็ดี
เฮ้ยบ่
<laughs> เฮ้
ปาโถเฮ็ดน้อยๆค่อยเมื่อแรงน่ะนอนบ่หลับเลย
เออ
บ่หลับแล้วบ้านนี้สมวานตอนค่ำนี่บ้านนี้เด้
ฮะเฮ้ยถึงเจ้า
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเรื่องเข้าเรื่องให้มัน
ก็ เขาเรื่องอยู่เขาเรื่องอยู่เขาเรื่องอยู่คอยทายตลอดอยู่เขาเรื่อง
แป๊บหนึ่งโอ้ย
เขาเรื่องแบบใดอีกเขาลางไอ้บ่
เฮ็ดได้ยังอาจารย์
นางงามๆนะเจ้าชายจันทีเห็นโอ้ย เอฟ ซี เขาจะว่าจ้า นางงามๆนะเออเขาถ่ายคลิป
เหยียดแข้งปานว่า
กินนี่นะ
ปั้นผู้เฒ่าเอาเฉย
ปานว่าคนได้อาอายุร้อยปีแล้วเนาะ
อืมย่องเจ้าให้มาชามาตูมีจำปั้นนั่นบักแข่งกับตูมี
<laughs>
อืม
เจ้าหันขนาดนั่งก็ยังเมื่อยแล้วยังไปโชว์กับเราเจ้าเจ้าหันใต้กองหนองฮะ
สายใจ สายใจสายสิน
โอ้ย จะไปชู้กับตูมีหันป้อโถเขายันเจ้าหันสิบ่ไหวฮะ
อ้าว อย่าเล่าหัดอักละก็ค่อยนะอืม
มะพร้าวแก่นี่ยิ่งมัน เจ้าเคยเห็นเจ้าเคยกินมะพร้าวแก่กับมะพร้าวอ่อนแต่ได้มันกว่า
อืม นะ
แต่ได้มันกว่ามะพร้าวแก่กับมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวแก่และมันบัดแซ่บหาบัวทองมะพร้าวอันนั้นเลยมะพร้าวอ่อนเลยแซ่บนะ
ความแซ่บผาอ่อนอ่อน เออ
บ่
แล้วก็บอกถูกเด้แม่นเด้
มันแซ่บแต่มันบ่มันเอ้า
หมอบัดนี้ไผก็อยากตัวแซ่บแล้วบัดนี้
บ่เขาอยากตัวมัน
เออตอนนั้นมันมันโพดบ่
อืม
มายังก็มักพร้าวยังก็
มันตัวมันได้แซ่บเนาะ
ทั้งแก่ทั้งมัน
เออ
มักพร้าวแก่หันใด
มันมัน
ถูกต้อง โอเค
น้ำมันก็แซ่บมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันน้ำมันบ่แซ่บมันเปรี้ยว
เออ แม่น
มันจางเด้
แม่น
ๆมันจ้างนะมะพร้าวอ่อนน้ำมันได้
มะพร้าวอ่อนน้ำจางเด้มะพร้าวแก่มันมันเด้มันมันหอม
มะพร้าวแก่มันหวานได้หอม
มันหวาน
อืม
แล้วก็นวลมันก็มันอีกทั้งมันทั้งหวาน
อ้าวไปบุญผู้ใดก็เลือกเอาแต่มะพร้าวอ่อนมันแซ่บ
โอ้ย
โอ้แบบจิตใจเจ้าแหละเนาะจ้ะ
อืม อืม
จิตใจจะมองพระอ่อน
เออ
ใช่แต่ตัวมีเนี่ยบ่มียังเนาะ
คันว่าผู้บ่าวกับผู้บ่าวอายุอันย่านเจ็ดแปดปีคะแน่เนาะ
บ่คันคนน่ะแก่เท่าไรก็ยังเอา
ขันคนน่ะแกก็เอาของพาวแกว่าเอา
อืม
เอ
อืม
อประมาณนี้เนาะเข้าใจ
โอ้มะพร้าวแก่บ่เอาติ
นี่เด้
อ่า
มะพร้าวอ่อน ทินนี่ยัง ทิน ทึกจ้ะวะ เออทิมทึกตา
อ่ะคุยกันตู้เอ้ยคู่กันให้ฮู้เรื่องฮู้ราวแหละยันว่าพอได้บรรณาก็มาก็
ถึง
จังว่
จัง
ห้าสิบ
า
เออ
โดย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 
ถามเราก็ว่าเรา
ผู้ผู้สาวก็มีผู้บ่าวเสี่ยว
เออเราพามีสองจิตสองใจนั่นแหละ
เออ
สองจิตสองใจ
จังว่า เจ้าของก็ว่า
เจ้าคือว่าเว้ากับตูมีคือว่าหาวอยู่บ่อยๆฮู้เว้ากับตูพายคือบ่ได้หาวนอน
อืม แบบว่าเราบ่พอใจปานใดแหละ
เป็นจังได
เออ
คือว่าง่วงนอนบ่ได้นอนบ่กลางคืน
ตามว่าน่ะ
โอ้ยข่อยบ่ได้นอน
เฮ็ดหยังบ่ได้นอน
นอนก็บ่หลับ
เป็นหยัง
ฮ่า
มันยังไปเอาสีปากชีใช่แล้ว
ปาโต
อืมเป็นหยังเป็นหยังนอนบ่หลับเพราะหยัง
นอนนอนบ่หลับเป็นหยังก็เว้าใหม่ดู
คนคันว่าสิคิด
เพราะหยังนอนบ่หลับ
คิดใส่ข้อยก็ยังว่าคนบ่เคยเห็นกันจักเทื่อเนาะ
คนยังบ่เคยเห็นจักเทื่อจะคิดจังได
อืม
บ่ข่อยเบิ่งลายมือข่อยว่าข่อยตวงว่าเจ้าน่ะสิมาแม่นอหลี
<laughs> เต็งว่ากู
ว้าตกปานนั่นพุ่นบ่
ไปเบิ่งลายมืออยู่ใช้มันแท้
อยู่ไสอาจารย์คือมาเว้าขี้เว้า
ไอ้น้อง
ไปเบิ่งอยู่ไสคือว่าคิวแท้บ่
คู่นี่ จีบกันนานๆ
คือว่าคิวแท้
อืม
แน่
อืม
ชาวจันทีเขาว่าเจ้ากับตูมีให้จีบกันนานๆเอฟ
อืม
ซี คอยบอกนี่ให้จีบกันนานๆดนๆจึงเอากันมันจึงเป็นเฮือนเป็นซาน
อ่า
อืม
เข้าใจบ่
ใจข่อยมันบ่อดนะข่อยอยากด่วนข่อยอยากไวนะนี่
หนาวบ่ตอนหนาวบ่ตอนนี้ฮะ
มันเป็นหยัง
ไวอยู่ยันเอากันแล้วมันบ่เป็นเฮือนเป็นชานแล้วเอาแล้วจะเอาแบบ อยู่นำกันจนตายพุ่นน่ะเจ้า
เจ้า
อืม
จะเอามือมือทิมแล้วบ่
ก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆก่อน
เออก็นั่นแหล้ว
บ่
เนาะตู้
คนเฮาเนาะ
บ่เจ้าจะเอาแล้วนี่เอามานี่ทิม
บ่แม่นว่าอยากเอามื้อ
แม่นว่าจะ
มืออื่นบ่
นี้ป้ามื้ออื่นเนาะ
ปุ๊บปั๊บเลย
เจ้าจะเอาแบบนั้นบ่
บ่
หรือว่าเอาแบบนานๆไปเลย จะเอามานี่ทิมมืออื่นติจิตใจของเจ้าหาเรื่องไร
อืม
ฮะ
เอาจนเฒ่าจนแก่นำกันนี่นะบ่ปะบ่ทิ่ม
เอากันก็เบิ่งแยงกันละว่าจะว่าว่าเท่าเลย
สำคัญว่าจะเอาไวหรือเอาช้าก็คือกันเบิดแม่นบ่เอาจนเฒ่าจนแก่เนาะ
จนไม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรตี
อืม
อืม